ถ้าพี่ขยับไปซ้ายหน่อยป่ะขยับไปซ้ายหน่อยป่ะ
ก็สูหรือเปล่า
เฮ้ยมึงขยับมาดิขยับขึ้นมาดิ
ถูกพี่
เอาหน่อยเว้ยNTRเว้ย
ใช่ครับพี่
กูกำลังจะบอก
ตอนแรกไปลืม เอาสองเอาใหม่
เดิม ที่มันควรจะจบที่กู
นี่อะไรมึงใส่ไปเลย จะบัฟอะไรมึงใส่มึงแค้นอะไรมึงใส่ จะหลุด
งั้นมึงทำเลยงั้นมึงทำทุกอย่างเลยเดี๋ยวกูออก
อย่าเอาเปรียบเพื่อนเข้าใจปะ
ที่นั่นเดี๋ยวสองฝั่งเลย
จริงพี่ผมจะฟังไหนเลย
เอายัง
นี่เดือดจัดเลยสัตว์ เอาละครับ
เอาครับเอาครับเอาครับ
เอ็นอาโอ้ ไอ้เหี้ย ขึ้น
มาครับพี่
มาครับเซ็ตของก่อนลูก ไปเหลือไอ้ตู้เดียวตู้ไป เอาบูแดงเลยเรียบร้อย วิ่งเซ็ตของให้เรียบร้อยนะตัวไอ้วินอยู่ไหนวะวิน
อยู่นี่เสือ
มีข้าวปะ
เออว่าไง ไอ้บามึงอยากให้กูลากนั้นกลับมาใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้เผาไม่ได้
ขอแล้ว
ตู้ไปเอาบูแดงอะไรเรียบร้อยตู้
บูแดงอะไรไม่ได้ยัง
เขาก็จะ
เข้าน้ำกูเบื่อกูเข้าน้ำตลอดเวลา
ก็ไปหาตู้
โอ้โหได้แล้วมึงถามกูยังกูชอบมันหรือเปล่าไอ้สัส
อะไรอ่ะเอ็มลงแล้ว คอมเมนต์กันมาคอมเมนต์ story กันครับ
ไอ้ตู้ต้องไปเอารถปะ
ผมนั่งดูมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว
แต่วิธีที่มึงบอกอะที่มึงบอกนั่งสองอะแต่ตอนเนี้ยคนเรามันมีไม่เยอะ ถ้านั่งสอง มันการที่มีรถหลายๆคันวิ่งในเมืองก็เวลามันเกิด
ตู้ไปเอาจีนะ
สู้จริงสู้จริงเฮีย สู้จริงไอ้เฮียกูท้องเสีย
เบาๆด้วย
บอกให้สภาลงมาข้างล่างจ้าบูปิ้น ฮัลโหลสภามาข้างล่าง
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
รอบนี้กูขอเฉิดไม้ได้ป่าวะอีสัตว์เริ่มฉุนแล้ว
ได้ปะไอ้ตู้ก็ไม่ได้ใช่ปะไอ้ใบ10 คน
คนอะต้องเอามันเยอะมาก
ขอนี่ครับ
ต้องยังไงต้องยืนให้เพื่อนให้ได้
ไอ้เปิดตู้
เปล่าครับ
109ครับ พาไปนี่หน่อยพารถด้วย
สรุปอูเกลลูก จูกจริงไหมหน้าเหมือนกัน น่าจะจริงนะผมว่า ก็มี นี่อยู่นะเขาโครงที่เหมือนอะ
499ครับ
ตู้
เขามานะตู้เขามานะ
ไม่มีรถไม่มีรถแป๊บนึง โอเค ไฟนี้กูต้องลงไปเฉื่อสินะ ได้กูเอาให้
ตู้ยังไม่ได้พารถนะตู้
ได้พี่เล่นก่อนเลยก็ได้ไม่เป็นไรผมไม่มีรถผมต้องไปพารถก่อน
เราไม่พอ
ก็ถึงบอก
รถกูมันอยู่ข้างหน้าเรา
โฟกัส
รถคันไหนว่างรถคันไหนว่าง
รอตู้ไม่ได้ตู้
เอาชัวร์เอาคือกูเน้นชัวร์
มาไฟนี้แหละเฮียกูฉุนแล้ว
ให้เราโดนยิงหล่นสลับคนมาขับเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ เราก็ยิงลงต่อ
ไอ้ตู้ได้รถละ
เอาวิธีมึงอธิบายเลยเอาแบบ
เฮ้ยมึงฟังกูบัฟได้แต่อย่าหลุดนะเว้ยมึงเอามันสุดนะอีเหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย มา
ไปประกอบเลยประกอบข้างหน้าตู้
ปัดเกาะเราเอาเลยลงกลุ่มเดียวกันนะเว้ย
ไหวเว้ยไหวเว้ย
ตามพี่ใบตามพี่ใบตามพี่ใบฟังนะเว้ยเล่นฝั่งเดียวกันนะเว้ย ไปดิไปดิตามพี่ใบ ตามพี่ใบตามพี่ใบตามพี่ใบ
ไอ้วินยังโง่ด้วย
โง่เชียกูโดนคนครับไอ้ควาย
เอา
เอานะอย่าห่วงบัมนะ
ไฟนี้ไปไหนไม่รู้แต่ไฟนี้มันแพ้แน่นอน
สามถึงแล้วนะ
เออไปไฟนี้ไปไหนไม่รู้
ชนกันเองชนกันเองเยอะชนกันเองนะเพื่อน
ร่วงร่วงเยอะ ค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
กูตกแล้วกูตกกูตก
เยอะคนเยอะตกนะตกตก
ลงขวานะลงขวาลงขวามาขวามาขวา
มาแต่งลงขวา ยิงไปใครยิงได้ยิงไป
โง่โง่เฮียอะไรโง่เฮียอะไร มึงสิโง่ไอ้ควายมึงสิโง่มึงสิโง่มึงสิโง่เฮียไม้มโนเฮียมึงสิโง่ฮะมึงสิโง่ มึงสิโง่มึงสิโง่เฮีย
ใครเล่นเลยเลย
เล่นเลยเล่นขวา เล่นขวาเล่นขวาเล่นขวา นะโง่ไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรฮะดันไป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 เหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยโง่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 
จะแตก
เหี้ยตาย มา
กูจะแตกเฮีย
ไหนเหี้ยตัวไหนปากดี เฮ้ยดันไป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  เพื่อนก่อน ชุบเพื่อนก่อนกูไม่ตายปล่อยพี่ปล่อย นะไอ้เหี้ยนะ ไอ้เหี้ยดูไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่ ฮะ ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรมึงแพ้กูแน่ตัดรอบเนี้ย นะ นะอยากชนะกูเปล่า เหี้ยไม่พูดไอ้สัตว์ ฮะมึงไม่พูดไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรต้มตีนปากเหรอไอ้เหี้ยฮะ เป็นเหี้ยอะไรหนีน้ำเหี้ยอะไร ควายเหี้ยอะไรควายเหี้ยอะไรพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรส้นตีนปากเหรอไอ้เหี้ยโง่ฮะเป็น
เหี้ยก็เดือดเลยสัตว์
ชุบแล้วชุบแล้วเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ไม่ไหวไม่ไหวมึงก็ถอยดิควายโง่ โง่เหี้ยโง่ไม่ไหวมึงก็ถอยสิ
เหี้ยมาจัด
มึงเห็นเพื่อนมึงล้มเปล่า
สวย
โง่ไปไปไปเลิกปั๊บ NTR เลิกปั๊บ NTR เลิกปั๊บ NTR เลิกปั๊บเล่นให้หมดฆ่ามันให้หมดเลิกปั๊บเฮ้ย หนีดิหนีมันหมาเลยนะมึงเหี้ยสูตรดำมึงรักษาไว้ดีๆแล้วกันไอ้ควาย ฮะสูตรดำมึงรักษาไว้ดีๆแล้วกันไอ้โง่สูตรดำมึงรักษาไว้ดีๆสูตรดำมึงรักษาไว้ดีๆสูตรดำมึงรักษาไว้ดีๆเหี้ยควายเหี้ยโง่ทุเชี่ยปัญญาอ่อนเหี้ยควายเออ ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเหี้ย ไฟแรกเขาเรียกว่าลองเชิงรู้เปล่า หือยืนนิ่งน้ำเชี่ยอะไรยืนนิ่งน้ำเชี่ยอะไร เล่นอย่างควายเหี้ยปากอย่างดี เหี้ยเล่นอย่างควายเหี้ยดูตรงไหนวะไอ้สัตว์เหี้ยไม้มโนเหี้ยไม้กระจอกชิวไปเปล่าเหี้ยโอเวอร์ฮะ เฮ้ยมึงฟังกูเอ็นยาเงียบเอ็นยาเลิกปั๊บศพเอ็นยาเลิกปั๊บศพมึงอุ้มศพคนละศพอุ้มศพคนละศพเตรียมกลับบ้านอุ้มศพคนละศพเลิกปั๊บศพ
ตู้ศพพี่ดำอยู่กูตู้
เออรอไม่ต้องปั๊บศพห้ามปั๊บศพห้ามปั๊บศพเพื่อนรอศพกลับบ้านรอศพกลับบ้านรอศพกลับบ้าน
โหดจัด สัตว์
รวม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 
สวย NTR สวยต้องงี้ต้องงี้สวยสวย
ซ่อมรถก่อนเพื่อนฟังกูใจเย็นใจเย็นจบกูกลับบ้านอยู่ดี เออมึงอุ้มคนละศพอุ้มคนละศพซ่อมรถให้หมดเลยแล้วกลับบ้านฟังกูแป๊บนึงเงียบอุ้มคนละศพเรากลับบ้านอุ้มศพคนละศพแล้วกลับบ้านเราไปเซ็ตบ้านตำรวจมามึงตีเลยเฮียเป็นเฮียอะไร เฮ้ยแล้วมันหลุดแล้วมันหลุด มาใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น NTR ใจเย็นอย่าหูดับ NTR ใจเย็นอย่าหูดับ
ศพนึงอุ้มไปหน่อย
เหลือศพอีกศพนึงอุ้มไปหน่อยรอ NTR ใจเย็นอย่าเพิ่งหูดับ NTR ฟังกูใจเย็น ควายเล่นอย่างควายเหี้ยโง่
ไปยิงหอได้ปะ
ช่วยเพื่อนหน่อย
ไม้ใจเย็นรอออกพร้อมกัน
รอ
เฮ้ยมึงไปบอกให้ข้างหน้าให้กลับมาดิ
ขวามือเพื่อนเล่นอยู่ขวามือเพื่อนเล่นอยู่
ฉุนละไอ้เหี้ย อยากบัฟใช่ปะไอสัตว์ได้กูจัดให้แค่นั้นแหละ
เฮ้ยยังเหลือศพอยู่ตรงรถก็
เนี่ยเหลืออีกเหลืออีก
ไปเอาศพมาให้หมดไปเอาศพมาให้หมด
ตัวแล้วบอกเก่งไอ้เหี้ยใจเย็นเลยมึงใจเย็นเลยมึงใจเย็น
เฮ้ยข้างหน้าไม่พี่ไปตามข้างหน้ากลับมาดิข้างหน้าไกลๆอ่ะ พี่เหนียวบอกให้กลับมาดิพี่เหนียวเฮ้ย
ไปเล่นตรงนั้นเลย
ไปเล่นไป คิมมาคิมมาคันพี่คิมคันพี่
ไปรวมตรงนั้นเลย
ไปดิ
เยี่ยเด็ดจัด
โง่ควายโง่เหี้ยมึงเหี้ยไม่ได้เอ๋อเปล่ามึงเอ๋อเปล่ามึงเอ๋อเปล่าปัญญาอ่อนเปล่าเหี้ยเอ๋อติงตองเลยมึงอ่ะเหี้ยปัญญาอ่อนไอ้ควายถอยมึงอ่ะไอ้เหี้ยเอ๋อ มึงพี่มึงก็โง่ไอ้ควายพี่มึงก็โง่ตัวเอ๋อมึงรู้ตัวเปล่าเหี้ยเอ๋อ ไอ้เหี้ยมึงตัวหลุด
เฮ้ยตัวหน้าสุดอ่ะมึงเห็นปะตัวหน้าสุดอ่ะ
เหี้ยอะไรเหี้ยไม่เริ่มติงตอง
ใจเย็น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 เพื่อน
ไปดิเหี้ยเอ๋อมัน
รีบไปได้แล้วมั้งรีบไปได้แล้ว
ใจเย็น
ช้าแล้ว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 
อ๋อ
เหี้ยมันก็ไปไม่แล้วไม่ไหล
วิ่ง
วิ่งฟังกูดับวิ่ง
โกศพนึงโกศพนึง
ติดสภาพมึงมีค่าแค่นี้เลย
ไอ้เขือพอไอ้พอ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 
ควายเหรอเหี้ยโง่ เหี้ยอยากจะบัฟให้ดูสังขารตัวเองเลยเหี้ยเอ๋ย
พอพอวิ่งพอ
ใจเย็นโง่
วิ่ง
อยู่แหละควายไม่ดูสังขารตัวเอง
เฮ้ยอุ้มศพมาให้หมดดิพอ
พอ
คิมลงไปอุ้มศพคิม คิม คิม ศพเนี่ยศพเนี่ยเห็นปะศพขวามือพี่เนี่ย
ตัวมีวอลได้ปะ
ใจเย็นเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์
ใจเย็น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 
เจอบ้านเจอบ้าน
ไป
ไม่ได้ศพเนี้ย
ไปบ้านไปบ้านไปบ้านเลยปล่อยแม่งเลย ไปคิมปล่อยเลยคิม
ทีมกูนะทีม
อุ้มศพขึ้นรถหน่อยศพนึงเนี่ย
ไป ศพมันบั๊กไอ้ทีม
ศพมันบั๊กให้ออกไปที่
เฮ้ยฟังกู NTR ฟังกู NTR ฟังพี่น้องมึงฟังกูใจเย็นๆเดี๋ยวไปบ้านพร้อมกันไอ้ทีมศพมันบั๊ก ทีม
ทีมรถสภา
รถสภาใครไม่มีรถไปรถสภาข้างหลังไก่โต๊ด
ไปกลับบ้านไป ตีตำรวจไม่ให้หมดเลยไอ้เหี้ยมาเหอะไอ้เหี้ยมา มึงไม่ต้องเสียดายของไอ้เหี้ย
เดือดจ้าดไอ้เฮียบัฟกันโคตรเดือดอ่ะเดือดจ้าด
เฮ้ยค่อยๆขับดิ ตำรวจตามหลังกูเต็มเลยตำรวจตามหลังกูเต็มเลย
มาข้างหลังนะเว้ย
ไม่ให้18นำไปก่อนได้ปะ
เฮ้ย18 18โดนข้างหลังเพื่อน18โดนข้างหลัง
มันชนในหลอดชนในหลอดชนหลอดชนหน้าสวนมานะสวนเลนมาโอ้ยิงยากแตก
เล่นยากว่ะเหี้ยตำรวจแม่งเล่น
ช่วย18โก
เฮ้ย18โดน18เขาโดนเนี่ย
ให้อยู่ข้างหลังให้อยู่ข้างหลังอ่ะ
ข้างหลังผม
มันรอเก็บข้างหน้าหมดเลยเนี่ยพี่
โดนพี่
เฮ้ย18เพื่อนโดนเนี่ยเห็นปะ
ไม่ต้องกระจายกันแล้วเป็นเจอบ้านเหรอพี่
เฮ้ยเพื่อนโดนไอ้เสือโดนไอ้เสือโดนที่แปดโดนข้างหลังเต็มเลย โอ้ยตำรวจไม่เล่นแต่แรกไว้สัตว์ เฮ้ยพี่ไบค์ข้างหลังโดนพี่ยิงปะ
ยางมันยิงแตกวะไอ้เหี้ยยิงยางมาแล้วแตกวะ
ได้อยู่ตรงไหนอ่ะพี่
ไม่รีบขับกันทำไมอ่ะไม่ขับเป็นกลุ่มอ่ะ
มีหลายตำรวจไปแล้วก็มีอ่ะเขาขับมาเต็มเลย
แล้วน้ำดังหมดแล้วข้างหน้า
ไม่เชื่อตำรวจไม่เล่นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนแรกไว้สัตว์
น้องหลังก็โดนนะ อาจจะถึงบ้านแล้วข้างหน้า